6 ทศวรรษแห่งการพัฒนาต่อยอดสู่งานประชุมวิชาการสุขภาวะดีอย่างยั่งยืนกับมุมมองระดับสากลทางกายภาพบำบัดคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลหนึ่งในสถาบันการสอนกายภาพบำบัดแห่งแรกของไทยที่หมายมั่นผลักดันในการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพสร้างสรรค์งานวิจัยคุณภาพสูงรวมถึงผลิตผลงานนวัตกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อสังคมโลกกว่าระยะเวลากว่า 6 ทศวรรษที่ทางคณะได้มุ่งมั่นการให้บริการทางสุขภาพแก่ประชาชนในระดับมาตรฐานสากลอีกทั้งยังต่อยอดโครงการเพื่อสังคมด้วยเจตนารมณ์อันแรงกล้าในการส่งเสริมสุขภาวะของประชาชนอย่างยั่งยืนพร้อมก้าวสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและพัฒนานวัตกรรมที่จะตอบโจทย์สังคมได้อย่างแท้จริงอีกด้วยเลยค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าการสร้าง นักกายภาพบำบัดนะคะผ่านคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยในช่วง 60 ปีผ่านมาเราเห็นได้เลยค่ะว่าสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกระทรวงอวค่ะเรียนดีมีความสุขมีรายได้นะคะก็เห็นว่าตั้งแต่เริ่มการเรียนเลยนะคะก็ผสมผสานภาคทฤษฎีบวกการปฏิบัติจริงในโรงพยาบาลนั่นคือเรียนดีมีความสุขค่ะการที่ได้ฟื้นฟูผู้ป่วยให้เขาเดินได้เนี่ย ได้รอยยิ้มทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะส่วนเรื่องของรายได้นะคะหลังจากจบแล้วมั่นใจเลยค่ะว่าเป็นความต้องการของตลาดที่สูงมากฉะนั้นสอดคล้องเป็นตัวอย่างอันดีกับวิสัยทัศน์ของกระทรวงอวที่นำโดยท่านรัฐมนตรีสุภมาศอิสระภักดีนะคะฉะนั้น ปัจจุบันค่ะประเทศไทยยังขาดแคลนนักกายภาพบำบัดเห็นได้ว่าสัดส่วนของ นักกายภาพบำบัดต่อประชากรของประเทศไทยเนี่ยยังอยู่ใน1ต่อ 4,000 กว่านะคะของประชากรทั้งหมดในขณะเดียวกันในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วประมาณ1ต่อ 2,000 ฉะนั้นความท้าทายของกระทรวงอวนั่นคือการเร่งผลิต บัณฑิตค่ะนักกายภาพบำบัดนะคะแล้วก็ทางกระทรวงอวเองนะคะก็ยังมุ่งเน้นในเรื่องของผลงานทางด้านงานวิจัยนวัตกรรมเทคโนโลยีเช่นการนำเอา AI ค่ะมาดูว่าวิเคราะห์การเคลื่อนไหวความผิดปกติของผู้ป่วยได้ด้วยนะคะแล้วการสร้างอุปกรณ์การฟื้นฟูต่างๆสำหรับผู้ป่วยค่ะแล้วก็ในเรื่องของแผนรองรับในสังคมผู้สูงอายุในอนาคตประเทศไทยถือว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะคะฉะนั้นอันแรกเลยที่สอดคล้องกับงานในวันนี้นั่นคือผลิตบัณฑิตค่ะที่ยังเป็นความต้องการก็ดูความพร้อมของมหาวิทยาลัยนะคะที่มาจากหลากหลายพื้นที่แล้วก็กระทรวงอวพร้อมที่จะสนับสนุนค่ะทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะนอกจากผลิตบัณฑิตแล้วเนี่ย ดูหลักสูตรอีกค่ะหลักสูตรอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ Geriatric Physiotherapy นะคะซึ่งเน้นในเรื่องของการครอบคลุมไม่ว่าจะเป็น การป้องกันการล้มนะคะ การฟื้นฟูหลังเจ็บป่วย แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งคือการดูแลจิตใจ ฉะนั้นบัณฑิตสักคนหนึ่งที่เราสร้างออกมาเนี่ยต้องมีครบวงจรนะคะ สุขภาวะทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะตะกี้เราฟังท่านอาจารย์ปิยสกล เรื่องของ telemedicine การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยนวัตกรรมเข้ามาช่วยนะคะไม่ว่าการสื่อสารไม่ว่าจะคนนั้นจะอยู่ที่บ้านก็สามารถสื่อสารกับ นักกายภาพบำบัดได้นะคะ รวมทั้งเครือข่ายในชุมชนค่ะ ดิฉันอยู่กระทรวงสาธารณสุขมาก่อน รู้ว่าเรามีอสมนะคะ อาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านนะคะ ทั่วประเทศไทยเป็นล้านคน ถ้าได้มีการอบรมขั้นพื้นฐาน ให้กับอสมเหล่านี้ ก็สามารถดูแลประชาชนในการออกกำลังกายให้ถูกต้องนะคะ ในการฟื้นฟูได้ค่ะ ฉะนั้นนักกายภาพบำบัดนะคะ ไม่ใช่แค่อาชีพค่ะ แต่เป็นผู้ที่จะนำไปสู่ฟื้นฟูคุณภาพชีวิต ยืดอายุของคนไทยได้อีกด้วยนะคะ ในเฉพาะอย่างยิ่งสังคมผู้สูงอายุที่ต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี แล้วก็เป้าหมายสุดท้ายนั่นคือสร้างสังคมที่ทุกช่วงวัยอยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะ
โดยส่วนตัวนะครับผมเป็น หมอออโตนะครับ ซึ่งได้เห็น การพัฒนาหรือความเจริญก้าวหน้าจาก ตั้งแต่เป็นโรงเรียนกายภาพบำบัดจนเป็นคณะนะครับคณะกายภาพบำบัด ผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับว่าแม้ว่าโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับมีลักษณะของเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิต มีลักษณะของการ convert ข้อมูลต่างๆ ให้เป็น digitization หรือว่าเป็นข้อมูลดิจิทัล แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งวงการแพทย์นะครับ ก็คือ human touch human touch ซึ่งลักษณะของเทคโนโลยีไม่สามารถ replace ได้ นะครับกายภาพบำบัดโดยชื่อก็มีลักษณะของ physical therapy อยู่แล้ว นั่นก็จะเกี่ยวข้องกับ human touch ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิชาชีพที่ผมยืนยันว่า AI หรือ automation ไม่สามารถ replace human touch ได้ แล้วก็สิ่งที่ทางคณะกายภาพบำบัดได้ดำเนินการมาโดยตลอด นอกเหนือจากการ acquire knowledge หรือว่าการสร้างนวัตกรรม หรือว่าการสะสมความรู้ และก็รวบรวมนวัตกรรมต่างๆ เพื่อประยุกต์ใช้นะครับ Human Touch ก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางโรงเรียน หรือว่าคณะกายภาพบำบัดครูอาจารย์ ได้ถ่ายทอดกับลูกศิษย์ลูกหาที่จะออกไปปฏิบัติงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นอะไรที่ยั่งยืนไม่สามารถ replace ได้โดย automation หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ นอกเหนือจากนั้นผมอยากกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า โดยที่ตัวเองได้มีโอกาสเป็นคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยในช่วงเปลี่ยนผ่าน ของการ กำเนิดคณะกายภาพบำบัดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เป็นส่วนหนึ่งของกรรมการบอร์ดที่ช่วยพิจารณาให้การเป็นคณะกายภาพบำบัดได้มีหลักสูตรในการผลิตให้มีคุณภาพ แล้วก็มีลักษณะของความก้าวหน้าเป็นที่นิยมหรือว่าเป็นที่ ยอมรับในระดับสากลนะครับ โดยส่วนตัวหลังจากที่มาดำเนินภารกิจในตำแหน่งของอธิการบดี ผมยืนยันว่าคณะกายภาพบำบัด ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องกับ DNA ของมหาลัยมหิดลซึ่งมี 3 ประการที่สำคัญนะครับ 3 ประการที่สำคัญก็คืออันที่ 1 Zero to One คือสร้างสิ่งที่ไม่เคยปรากฏให้เป็นที่ประจักษ์ มหาลัยมหิดล มีลักษณะของการกำเนิดโรงเรียนแพทย์แห่งแรก คณะแพทย์แห่งแรก คณะเทคนิคการแพทย์แห่งแรก และคณะกายภาพบำบัดก็เป็นคณะกายภาพบำบัดแห่งแรกของประเทศไทย นี่คือ Zero to One เป็น DNA ที่สำคัญอันที่ 1 ของมหาลัยมหิดล ซึ่งได้มี การดำเนินการตั้งแต่ก่อกำเนิดคณะแพทย์ ศิริราชมาแล้วตั้งแต่ตอนสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ อันนี้ก็อยากเรียนรวมทั้งโรงพยาบาลศิริราชซึ่งเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทย DNA ประการที่ 2 นะครับ หลังจาก Zero to One แล้วนะครับ DNA ที่ 2 ซึ่งตามรอยของสมเด็จพระราชบิดาก็คือ from one to many จากหนึ่งไปหลากหลาย ซึ่งท่านได้มีลักษณะของดำรัสที่กล่าวไว้ติดไว้อยู่ที่รั้วมหาลัยนะครับ True success is not in the learning but in its application to the benefits of mankind ซึ่งนั่นหมายความว่าหลังจากที่เรามีความรู้ เราได้ประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับ ผู้คนหลากหลายมากมาย from one to many นี่คือนัยยะประการที่ 2 ของ DNA ของมหาลัยมหิดล และนัยยะอันที่ 3 ซึ่งผมเน้นย้ำเสมอนะครับ ซึ่งเป็นโลโก้ของมหาลัยคือ from many to infinity จากหลากหลายสู่อนันต์ ซึ่งมาจากคำขวัญของมหาลัยมหิดลอัน ที่ได้มีอยู่ในโลโก้ของมหาลัย อัตตนังอุปมังกเร จงปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนอย่างที่ท่านปรารถนาที่จะให้ผู้อื่น ปฏิบัติต่อท่าน ซึ่งผมเชื่อว่า DNA ของคนในมหาลัยมหิดล ได้ปฏิบัติต่อคนในสังคมต่อผู้อื่นที่เข้ามาร่วมในการรับบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาล ไม่ว่าเป็นนักกายภาพบำบัด ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการแพทย์ และบุคลากรอื่น ๆ ในสายอาชีพทางด้านการแพทย์ ผมยืนยันว่าพวกเราชาวมหิดลและผลผลิตจากมหาลัยมหิดลได้มี DNA เกิดขึ้นในตัวทั้ง 3 ประการทั้ง 3 นัยยะ 1. คือสร้างสิ่งที่ไม่เคยปรากฏให้เป็นที่ประจักษ์ from zero to one 2 จาก from one to many หลังจากที่ตัวเองมีความรู้ความเข้าใจ ได้ประยุกต์ความรู้ความเข้าใจเหล่านั้น สู่การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับคนหมู่มาก และ 3 คืออัตนังอุปมังกเร นี่เป็น DNA อันสุดท้ายที่ตามนัยยะของสมเด็จพระราชบิดานะครับ ว่าเราจะปฏิบัติต่อผู้อื่น โดยไม่จำกัดเป็นอนันต์เป็น infinity from many to infinity นั่นหมายความว่าผลผลิตของคนที่จบจากมหาลัยมหิดล จะ ทำประโยชน์ให้กับ หมู่มวลมนุษยชาติเป็นอนันต์ไม่มีที่จำกัดครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างอันดีที่เราจะได้ แสดงให้เห็น ใน ชุมชนและในประเทศไทยให้เป็นที่ประจักษ์นะครับ ว่าคณะกายภาพบำบัดในช่วง 60 ปีที่ผ่านมาได้เติบใหญ่จนกระทั่งเป็นที่ยอมรับได้สร้างคุณูปการต่อสังคมทั้งชุมชน และก็พื้นที่และก็สังคมไทยและก็สังคมโลก อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ มหาลัยมหิดลด้วย DNA ทั้ง 3 ประการ ขอบคุณครับ
ในนามของคณบดีแต่มันไม่ใช่วันที่ครบรอบ 60 ปีค่ะ มันเป็น DNA ที่ถ้าเจาะเลือดลงไปแล้ว เรามี จุดกำเนิดจากความเป็นมหิดลนะคะ ตัวเองเป็นศิษย์เก่า เป็นอาจารย์ เป็นคณบดีก็คือผู้บ่มเพาะนะคะ นักวิชาชีพ นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด อย่างที่ท่านที่ปรึกษาได้กล่าวแล้วนะคะ ทุกวันนี้นักกายภาพบำบัดเป็นที่ต้องการของสังคมไทยนะคะ คณะมีความมุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิต นักวิชาชีพ ทั้งนักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมไทย แต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ คณะเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะดูแลประชาชนทั้งโลกใบนี้ค่ะ คือประชาชนไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกนี้สามารถเข้าถึงการรับบริการที่มีคุณภาพอย่างดีนะคะ จากคณะกายภาพบำบัด อันนั้นเป็นความมุ่งมั่นเป็นวิสัยทัศน์ที่เราจะนำพา นักวิชาชีพของเราเนี่ยดูแลประชาชนนะคะ ไม่เพียงแต่นักกายภาพบำบัด เรายังมีนักกิจกรรมบำบัด ซึ่งช่วยดูแลให้ครบทุกมิติของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ในแง่ของตัวเองที่เป็นอาจารย์เนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะบ่มเพาะอาจารย์ ผู้ไปเปิดสถาบันที่จะผลิตบัณฑิตเพิ่มขึ้นมาทุกวันนี้มีทั้งหมด 17 สถาบันนะคะ ซึ่งไม่เพียงพอเลย เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่เป็น training for the trainer ผลิตคณาจารย์ให้กับสังคมไทยและสังคมโลกเหมือนกัน เรามีหลักสูตรนานาชาติที่ดูแลประเทศแถว Southeast Asia เราช่วยเหลือทั้งประเทศยกตัวอย่างนะคะ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม กัมพูชา เนปาล เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเราคือผู้ดูแลให้ผลิตนักวิชาชีพ นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด ไปเซิร์ฟกับสังคมโลกนะคะ 60 ปีนะคะ อย่างที่ท่านอธิการบรรจงได้เคยกล่าว 60 ปีคือจุดเปลี่ยนผ่านเท่านั้น มันคือการเปลี่ยนก้าวเดินไปข้างหน้านะคะคณะกายภาพบำบัดพบกับความท้าทาย ซึ่งปัจจุบันมีทั้งวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจ วิกฤตทางด้านภัยธรรมชาติ วิกฤตทางด้านคู่แข่งเรื่องของการอพยพ แต่เราใช้วิกฤตเหล่านี้เป็นโอกาสในการยกระดับของคณะกายภาพบำบัดเพื่อมุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพ สร้างคุณภาพชีวิตให้กับสังคมอย่างยั่งยืนอย่างที่ DNA อย่างที่ท่านอธิการได้กล่าวนะคะ เราดูแลทุกคนด้วยค่านิยมองค์กร PTMU ใส่ใจคนมุ่งผลเปลี่ยนแปลง แสดงศักยภาพมหาศาล พุ่งทะยานสู่สากลขอบคุณค่ะ
ในเรื่องของงานกายภาพบำบัดนะครับ ก็คิดว่า ในอดีตเราอาจจะไม่รู้จักกายภาพบำบัดมากนัก แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและก็สำคัญสำหรับในอนาคตนะครับ เพราะว่างานกายภาพบำบัดเนี่ยสามารถที่จะทำได้ทุกอย่างครับ ในเรื่อง ยกตัวอย่าง ในสังคมผู้สูงอายุครับ เราจะป้องกันยังไงนะครับไม่ให้ผู้สูงอายุพลัดตกหกล้มนะครับ สามารถดูแลสุขภาพให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับ เวลาที่เราป่วยเป็นโรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่เจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับ หรือว่าไหล่ติดนะอุบัติเหตุต่างๆ เราก็สามารถรักษาได้และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ยโรค NCD นะครับมีเยอะขึ้น และโรคที่สำคัญหลาย ๆ ประการยกตัวอย่างโรคสโตรกนะครับ เรื่องเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยถ้าเราไม่ได้รับการดูแลอย่างทันท่วงทีนะครับ หรือว่าการดูแลระยะกลางหรือว่า intermediate care เนี่ยจะต้องดูแลต่อเนื่องระยะเวลา 6 เดือนครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราสามารถเปลี่ยนจากคนติดบ้านติดเตียงนะครับ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสามารถมาช่วยเหลือดูแลตัวเองได้ สามารถเดินได้ดูแลตัวเองได้ สามารถดูแลครอบครัวแล้วทำงานในอนาคตเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ดังนั้นเนี่ยงานกายภาพบำบัดเนี่ยก็มีความสำคัญเป็นวิชาชีพหนึ่งที่มีความสำคัญในระบบ การแพทย์และสาธารณสุขที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ดีขึ้นในอายุที่ยืนขึ้นในอนาคตครับ
ครับในฐานะที่เป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล แต่ของผมเองเป็นหมอกระดูกผ่าตัด กระดูกมาโดยตลอดครับ วิชาชีพกายภาพบำบัดถือเป็นวิชาชีพที่สำคัญ ที่ช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของคนจำนวนมากดียิ่งขึ้น และแน่นอนที่สุดสิ่งที่เราต้องการก็คือการป้องกันส่งเสริม และแน่นอนถ้าจำเป็นต้องรักษาหรือการทำการฟื้นฟูนั้นกายภาพบำบัดนั้นถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องนำมาใช้ แล้วก็ปัจจุบันนี้เราไม่สามารถที่จะทำงานด้วยตัวเองแล้วครับ เราต้องทำงานข้ามศาสตร์ เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าทั้งกายภาพบำบัดเองคณะแพทย์เองรวมถึงวิศวกรรมเองนะครับ หลายๆศาสตร์ต่างๆ สามารถที่จะบูรณาการกัน เพื่อที่จะสามารถหาองค์ความรู้ใหม่รวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆ ไปช่วยเหลือผู้ป่วยจำนวนมาก โดยเฉพาะสังคมปัจจุบันคือสังคมผู้สูงอายุ ที่มีผลกระทบจากปัญหาเรื่องของ NCD เรื่องของโรคมะเร็ง และเรื่องพันธุกรรมหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ผมเชื่อมั่นครับว่าการที่เราทำงานที่จะสร้างเครือข่ายร่วมกันทางหน่วยงานของภาครัฐ โดยมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้อง ภาคเอกชน และก็มีการยอมรับในสิ่งที่สังคมและประชาชนที่เข้ามาช่วยเหลือตรงจุดนี้ ก็จะช่วยทำให้สิ่งที่เรา ทำในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหิดลก็คือสิ่งที่สมเด็จพระบรมราชชนกสอนเราเสมอว่าการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้แก่มวลมนุษยชาติก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งกับสังคมไทยและสังคมบนโลกนี้ครับ
Well, one of the things we know is as we get older, we often require some support to get out and about. We've lost our muscle, we've lost confidence, we're worried about falling over. So the involvement of physical therapy means that we can regain some of those skills that we might have lost, cope better with our medical conditions, but also it allows us to still remain socially engaged. But we need that behavioural support and the specialist support that physiotherapy can give us. Because often we have many medical conditions, we're worried, we have barriers to movement, we're concerned about what might happen if we go out and fall. And so we need that extra support that physical therapy can give us to allow us to enjoy life and do the things we need to be able to do when we want to do them. And really it's physical therapy that allows that social engagement and that engagement in physical activity.
ก็ต้องชื่นชมนะครับคณะกายภาพบำบัดครับของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับซึ่งสมัยก่อนอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับและตอนนี้ได้เติบโตแล้วก็เป็นน่าจะเป็นโมเดลนะครับคณะกายภาพแรกๆของประเทศไทย และทำให้เกิดกายภาพบำบัดอีกหลายๆมหาลัยที่เกิดขึ้นคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ทางคณะกายภาพเนี่ยเป็นโมเดลต่อไปนะครับแล้วก็ทำให้มีทั้งคุณภาพมีทั้งมาตรฐานที่สำคัญก็สามารถดูแลประชาชนตั้งแต่การไม่ให้ป่วยไม่ให้เจ็บส่งเสริมป้องกันเวลาเจ็บป่วยแล้วก็สามารถดูแลได้ในอนาคตครับ
ผมมีความชื่นชมแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ คณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดล ที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาลัยในการที่เป็นปัญญาของแผ่นดิน และผมเชื่อมั่นว่าความตั้งใจของปูชนียาจารย์และบุคลากรที่เกี่ยวข้องมาตลอด 60 ปี ได้สร้างรากฐานที่สำคัญ ที่จะสามารถสร้างบัณฑิตที่ออกไปให้บริการทางด้านกายภาพบำบัดทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับ แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่สำคัญเพื่อให้คุณภาพชีวิตของคนไทยและคนบนโลกนี้ดีขึ้น รวมถึงจะเป็นสถาบันในการสร้างองค์ความรู้ผ่านกระบวนการทำวิจัย และก็สร้างนวัตกรรมที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะสังคมผู้สูงอายุในปัจจุบันครับ แล้วก็ผมมั่นใจอย่างยิ่งครับ ด้วยศักยภาพด้วยความมุ่งมั่นของบุคลากรและอาจารย์ทั้งหมด ก็จะทำให้สถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันหลักในการสร้างบัณฑิตกายภาพบำบัดและก็องค์ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ
ก็คง คิดว่าอนาคตนะครับกายภาพบำบัดคงสามารถทำงานได้มากกว่าเดิม จากฟื้นฟูการรักษาไปถึงการส่งเสริมป้องกัน ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่น่าจะทำให้เกิดวงกว้างมากขึ้นนะครับจาก the best ไปสู่ the most มากขึ้นครับขอบคุณมากครับ
Well, I'm amazed at just how much innovation there is here and the thought of how you can reach rural districts, work closely with the communities. So in effect, you can co-create those local rehabilitation hubs that will support older people living in place.